3 คู่ล่อเป้าประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นฝากรบกวนกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้าช่องนี้ไว้ด้วยใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับนี่คือบ้านที่ดีและใหญ่ที่สุดณเวลานี้ครับกิจกรรมฟุตบอลยูโร 2024 ก็เต็มไปหมดโกปาอเมริกาก็มีนะฮะเพราะนั้นติดตามกันได้ครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้าไปจอยเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับพี่น้องล่อเป้าคู่หนึ่งครับเป็นบอลโคปาอเมริกาครับปานามาเจอกับอเมริกานะครับโดยคู่นี้ฮะทางด้านปานามาเนี่ยแมตช์แรกแพ้มานะครับแพ้ต่อทางด้านอุรุกวัยมา1-3ครับส่วนทางด้านสหรัฐเนี่ยชนะโบลิเวียมา 2-0 ครับโดยวันนี้ครับปานามาจะมาในแผน 5-4-1 ครับส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกาครับจะมาในแผน 4-3-3 ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงครับสหรัฐเจ้าภาพถือว่าขุมกำลังดีกว่าปานามาเยอะครับแม้ว่าเจอกันล่าสุดจะจบด้วยการเสมอแต่ว่าฟอร์มนัดแรกและศักยภาพที่มีของพวกเขาเนี่ยดีกว่าทางด้านปานามาเป็นอย่างมากครับส่วนทางด้านปานามายังมีปัญหาเรื่องเกมรับอยู่พอสมควรครับและเสียประตูค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้เจออเมริกาลุงมองว่าเจ้าภาพดูดีกว่าเพราะนั้นคู่นี้จัดไปที่สหรัฐอเมริกาได้เลยครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่2ครับเป็นบอลโคปาอเมริกาอีกเหมือนเดิมครับอุรุกวัยอันดับ1ของกลุ่มนี้นะฮะจะเจอกับโบลิเวียที่อยู่อันดับ4ครับโดยคู่นี้แข่ง8โมงเช้านะครับโดยแมตช์แรกเนี่ยอุรุกวัยเนี่ยชนะปานามามา 3-1 ครับส่วนทางด้านโบลิเวียก็แพ้ต่อสหรัฐไป0-2 แบบคู่ที่แล้วที่ลุงรายงานไปแค่สลับกันนิดหน่อยนะฮะทางด้านอุรุกวัยครับจะมาในแผน 4-2-3-1 โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นดาวินนูนเยสดาวยิงจากลิเวอร์พูลครับและยังมีตัวลุกแบบดาวรุ่งจากแมนยูผสมมาด้วยนะครับอย่างฟากุนโดเปเยสตีนะครับแล้วก็เฟเรโกบาลเบเดจากเรอัลมาดริดก็พร้อมลงสนามในเกมนี้ครับส่วนทางด้านโบลิเวียครับจะมาในแผน 3-1-4-2 ครับโดยหน้าเป้าของเขาเป็นโรดิโกรามาโยครับกับบูโน่มิรันดาครับในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับนับตั้งแต่เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นี้ต้องยอมรับเลยครับว่าอุรุกวัยเป็นทีมที่โดดเด่นมากครับณเวลานี้และการที่ชนะปานามามา 3-1 ทำให้การเจอโบลิเวียไม่ใช่งานยากเลยครับเพราะว่าปานามายังปราบมาแล้วและโบลิเวียผลงานไม่ดีครับเพิ่งแพ้สหรัฐมา0-2 หมาดๆครับโบลิเวียเนี่ยดูไร้ทรงตั้งแต่ช่วงเก็บตัวอุ่นเครื่องแล้วครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับทีมที่น่าจับตามองอย่างอุรุกวัยครับที่มีผสมดาวรุ่งและตัวเก๋าแต่ไม่หมดครับลุงเลยมองว่าวันนี้อุรุกวัยน่าจะถล่มต่อครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปที่อุรุกวัยครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่3ครับเป็นฟุตบอลบราซิลครับฟูมิเนนเซ่เจอกับวิกตอเรียนะครับโดยคู่นี้เจอกันแมตช์ล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี 2018 ครับโดยฟูมิเนนเซ่เนี่ยเสมอกับวิกตอเรียไปแมตช์นั้นครับใน0-0 คู่นี้แข่งตี 5นะลืมบอกโดยผลงาน5นัดของฟูมิเนนเซ่ครับถือว่าไม่ดีเลยครับแพ้4เสมอ1ครับและการเล่นในบ้าน6เกมชนะได้เพียงแค่1เกมเท่านั้นครับส่วนทางด้านวิกตอเรียฮะแมตช์ล่าสุดแพ้มานะครับแต่ผลงานโดยรวมครับดูดีกว่าทางด้านฟูมิเนนเซ่ครับโดยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับฟูมิเนนเซ่อาการค่อนข้างหนักพอสมควรครับหลังจากที่แพ้มา4เกมติดและเกมนี้ได้เล่นในถิ่นก็จริงแต่โอกาสเก็บ3แต้มถือว่ายังน้อยอยู่นะครับถ้าเทียบกับฟอร์มการเล่นของวิกตอเรียนะครับโดย5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวนะครับ และได้ถึง 8 แต้มครับ การมาเยือนนัดล่าสุดของสนามนี้ ลุงมองว่าวิตอเรียก็แบ่งแต้มมาได้นะ แล้ววันนี้เจอกันเจอในช่วงที่ฟูมินเซ่ฟอร์มไม่ดีแบบนี้ ลุงมองว่าวันนี้ขอมองไปท่านรองวิกตอเรียจะดูดีกว่านะครับ ก็จบลงไปครับกับ 3 คู่ล่อเป้าประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ช่องลุงหนวดล่อเป้านะครับรีบๆเข้ามาไม่ต้องกลัวไม่ต้องลังเลอะไรใดทั้งสิ้นนะครับดังนั้นจะพบกับกูรูตัวเทพมากมายพร้อมให้คำแนะนำคุณตลอด 24 ชั่วโมงนี่คือบ้านที่ดีและใหญ่ที่สุดณเวลานี้ครับรีบๆเข้ามาจอยกันครับและเจอกันปุ้ย